เราไปนั่งสวัสดีครับเลย
ให้เราอีกครั้ง
สวัสดีครับ
ครับ
น้องปุญ กำลังระบายสีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
สนุกไหมคะ
ทำไมสีไดโนเสาร์อยู่คะ
ตัวอะไรมั่งลูก
ไม่ใช่ครับอ่ะ
แล้วก็อะไรอีก
ก็ไทยโดน
เทอราโนดอน วันนี้วันเสาร์ Today is Saturday. โอเค พูดสิลูก Today is Saturday. Saturday.
Saturday.
Hello.
Hello, what's your name? And this food, how are you?
ดี
It's food.
ดี
How are you?
เอาที่แม่ถาม
Yes, oh.
เอาใหม่เอาใหม่ Hello.
Hello,
How are you?
I'm good.
What's your name?
Name is food. How are you?
How old are you?
P U and P S O. And ระบายสีพิงค์ไหมก็ระบายสีเลือดด้วยนะ
What are you doing?
แม่เอาเวทด้วยนะ
หนูตอบว่า I am painting.
ไอ้เราเวทด้วย
พูดสิ
ไอ้กับพิง ด้วย
I am painting. I am
พิงจี
painting. เนี่ย painting เนี่ยระบายสี painting
พิงสี
โอเค
แม่ระบายสีดูสิแม่ไว้สีส้มไหม
ให้แม่ระบายสีส้มเหรอ นี่ไงแม่ระบายต้นไม้ไปแล้วเมื่อวาน
ระบายสีอันนี้
แม่ระบายสีส้มนะ
ระบายสีด้วยแม่
I am painting.
ระบายสีขาด้วยนะ
ได้ค่ะน้องปุญระบายข้างล่างแม่ระบายข้างบนนะ เนี่ยแม่ปุญดู I am painting. โอเค
โอเค
แม่ถามปุญ What are you doing?
น่าจะสีสีพิง สี
I am อะไร
นาเวทแอนพิง
โอเค I am painting.
สีม่วงด้วยนะ
ไหนพูดสิลูก
สีม่วงไง สีม่วงอันนาเวทสีแดง
What are you doing? I am อะไรอ่ะ
I am
Painting.
painting.
แม่ถามใหม่ What are you doing?
What are you doing?
I am
C S O
ไม่ใช่
ฮะ
I am painting. นี่ไงแม่กำลัง painting เนี่ย I am painting.
นี่เสร็จแล้วนะแม่
I am
มีสีอันนี้ด้วยแม่
coloring. ฟังแม่ไหมเนี่ย
ก็ฟังแม่
ไม่ฟังเลย
ให้นะแม่อันนี้ด้วยนะ
What are you doing? น้องปน
แม่ไม่มาจริงอ่ะ มีไอ้หนักปูด้วยนะ
ปุณแม่ถามว่า แม่ถามว่า แม่กำลังทำอะไรอยู่
ฮัลโหล
What แม่ถามว่าน้องปุญกับแม่ทำอะไรอยู่ What are we doing
มีด้วยนะ
ทำอะไรอยู่คะ
ทำจริงไอ้นักรู้ด้วย
Painting
จริง
ระบายสี
สี
painting
จริง
painting
จริง ระบายสี
painting
ระบายสี
Painting ระบายสี
นี่แหละ
อันนี้ถ้าแม่กำลังเขียนนะเขียน
Read.
I write
I write.
อ่านหนังสือ
I read.
I read ร้องเพลง
I sing.
dance I เต้น
I dance.
โอเค แล้วนับอ่ะนับหนึ่งสองสาม
Sing song.
I อะไร
I read.
I count
I count.
I count นับ I count
I count.
เขียน
Okay.
เขียน
I read.
I write
I write.
เขียน I write
นี่ไว้ก่อนถ้ามันเยอะเลยเหรอ
เอานี้เอาคำเดียวก่อน ภาษาไทยอ่ะฮิปโป
ฮิปโป
ภาษาอังกฤษ
นี่
ฮิปโปโปเตมัส
ฮิปโปเตมัส
ภาษาญี่ปุ่น
โอน
คาบะ
คาบะ
ภาษาจีน
จีน
เหอหมา
เพิ่มมา
เหอหมา
เพิ่มมา
เหอ
เพิ่ม
หมา
มา
ภาษาญี่ปุ่นอะไรนะคะอะไร
ฉันกดเองนะ
กดแล้ว
ฉันกดเอง
เอากลับมา
ไอ้ดาดาดา
ภาษาอังกฤษเนี่ย
มี
ฮิปโปโปเตมัสพูดสิ
เดมัส อันฮิปโปเตมัส
ฮิปโปโปเตมัส
เหมือนไลออน
ภาษาญี่ปุ่นอะไรคะอะไร
ปู คะดา
คะบะ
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 ภาษาญี่ปุ่นนะ
ฉัน
ภาษาจีนอะไรเหอ
เพิ่มมา
เก่งมากเหอหมา
มา
เหอหมา
เอ๊ะมันอะไรอ่ะนี่มันเคเมลเคเมล
ไหนคะเมล
นี่มันทำอะไรขี้เหรอ ก็ได้มันโกนะ
crocodile
มันโก
กลัวอันนี้มาทดสอบคุณพูดอีกทีหนึ่งเพราะเมื่อกี้ให้ฟัง original ไปแล้วจาก
And
เว็บไซต์ของหนังสือเนี่ย ไปภาษาอังกฤษเอาใหม่ภาษาอังกฤษ
with a
ฮิปอะไร
hippopotamus
ฮิปโปโปเตมัส
hippopotamus มันไว้น้ำอยู่นะ
โอเค ใช่แล้วภาษาญี่ปุ่นน่ะอะไร
อุ่นแอก
คะ
คับดะ
คะบะ
คับบัก
ใบไม้คะบะ
ขอบไม้คับบัก
คะบะ
คับบัก
โอเคภาษาจีน
จีนคือ
เหอ
มา
เหอหมา
เพิ่มมา
เหอหมา
เพิ่มมา
เหอ
เพิ่ม
หมา
มา
โอเคเอาใหม่ภาษาญี่ปุ่นอะไร
วุน อะไรกันแม่
คะ
ครับบะ
ภาษาจีน
จีน อะไรตรงนี้
เหอ
เพิ่มมา
พูดดีๆพูดดีๆเหอ
เพิ่มมา
โอเคเก่งมาก
มันเยอะเธอเลยอ่ะ
อะไรกันเถอะมันไม่เริ่มเป็นสีเขาทาสีแบบนี้ อ่ะสวัสดีครับก่อน บ๊ายบาย
ใช่
อ่ะลืมอันนี้เปล่า Hello
ใช่เล่นให้เสร็จก่อน
เดี๋ยวเรียนให้เสร็จก่อนอ่ะ Hello
เดี๋ยว What's your name? My name
เอาเดี๋ยวให้ถามเองเย็นเย็น How are you?
you and food
What's your name?
name my name is Poon. Oh
How old are you?
and fear oh
นี่แม่กำลังเขียนหนังสือ I อะไร
I read
เขียนเขียน
I read
เขียน
I read
เขียน I write
I write
นั่งลง เขียนนะ I write
I write
อ่าน
and
อ่านหนังสือ
I read
I read ร้องเพลง
when I sing
I sing
ประเทศไท
เต้นเดี๋ยวเดี๋ยว
ย ท่าท่าท่า
เออเอาได้ได้แต่ I แม่เต้นแม่เต้น
and
I
I dance
แม่นับแม่นับ
1 2 3
เออ I อะไร
I read
I count
I count
I count แล้วแม่ระบายสีอะ I อะไร
I read
เอ้ย read อย่างเดียวละ I paint
I paint
เอาใหม่ อันนี้ทบทวนนั้นเนี่ยเพิ่งเพิ่มใหม่ I paint เอง เอาใหม่ แม่เขียน I อะไร เขียน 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 I อะไร
ดู
เร็ว น้องปุญ แม่กำลังเขียนหนังสือเนี่ย I อะไร
I read
I write
I write
จำดิ เขียนอะเขียน write I write เขียนหนังสือเนี่ย เขียนเนี่ย I write
ไม่ใช่
ถ้าแม่อ่านเฉยๆ I read
I read
แม่ร้องเพลง
I see
I sing แม่เต้น I
แดง
แม่นับนิ้วนับ I
We I count
เออ I count
and
แล้วก็แม่ระบายสี ระบายสี แม่ระบายสีคุณ I อะไร
I read
เพ
P P
paint
pen
I paint
I pen
เป็นอะไรกับ I read เนี่ย read ทั้งวันเอามาดูนี่ ทบทวน ทบทวน
คนทุกคน
อ่ะนั่งลงอ่ะดู
ไอ้นี่ไหม
ผู้หญิงใช่ไหม
วิ่งขาย
She is a
โอ้แมน
woman and เด็กผู้หญิง She is a girl.
กูแมน กู
She is a girl.
กู
She is a
แมนกูแมน
woman. โอเค เก่งมาก And this one, she is a
and ครับ
เดี๋ยวเอานี้ก่อนผู้หญิง
Tall and it's stop.
เออ short. She is a girl.
This is go.
And this one, he is a man.
Where is this one tall?
ใช่เขาสูงอ่ะ He is a tall แต่เขาเป็นผู้ชายใช่ไหม He is a man.
This is my man.
And he is a boy.
Boy. And
He is a
a
man.
man.
And he is a
Sort.
boy.
Boy.
เออ He is tall.
Tall.
ตัวสูง He is tall.
Is tall.
แต่คนนี้ผู้หญิง She is tall.
And this is a woman.
คุณฟังสิ ผู้หญิงตัวสูง She is tall.
Tall.
She is short.
Tall.
ตัวเตี้ย
J.
ส่วนผู้ชาย
I.
ตัวสูง He is tall.
Tall.
ตัวเตี้ย
J.
He is
Tall.
short. แล้วก็อะไร
Girl.
She is a
Woman.
woman and she is a
Go, go,
girl.
go.
แต่ผู้ชายเด็กผู้ชาย He is a
You,
boy.
boy.
He is a boy.
Boy.
And ผู้ชายเนี่ยสวัสดีครับทำดีๆ
Huh?
สวัสดีครับน้องปุญถือดินสอตัวเองไว้ นี่ตัวอะไรคะ
ตัวขาว
A cow. And this one,
กด
goat. เนี่ย
donkey
donkey แล้วก็เนี่ย
horse
horse. What the horse say?
And egg
แน่ What the cow say?
and move
No.
and
What the donkey say?
this and
Hee haw.
ที่หอ
โอเค อันนี้ดูนะ อันนี้คือหัวมันใช่ไหม
ไม่ใช่
อันนี้คือก้น นี่คือตัวเนี่ย
ก้น ตรง
จับคู่สิ วัว ตัววัวอยู่ไหน
วน
ไหนอยู่ไหน โอเคแล้วตัวไหน
นี่
goat goat ตัวอยู่ไหน
ตัวอยู่นั่น
โอ้ เก่งจังเลย
นี่มัน number 8 ใช่ไหม
X ใช่ donkey ตัว donkey อยู่ไหน
อยู่นี่อยู่ตรงนี้
แล้วตัวม้า
ว่ามันคือ
โอ
นี่ก็โบ
้เก่งจังเล
number 8
ย เสร็จแล้ว
and I do my
อันนี้ใบงานชาวปัญญา
and แค่
อ่ะ ต่อไปอย่าเพิ่งเอาแผ่นนี้ก่อน ต่อเนื่องกัน อ่ะ อันนี้ตัวอะไรตัวแรก
นี่
นี่จับคู่หัวกับหางและหัวกับหาง นี่ตัวอะไรนะ G
Giraffe
giraffe. And this one,
and a lion.
lion. And here
Yeah.
อู้อู้อ่ะอ่ะใช่
Monkey.
monkey แล้วเนี่ยตัวอะไร
Elephant.
elephant
นี่คืออะไร
ตัวอะไรนะ
Finish.
Snake. And this one I E E E
Crocodile.
<coughs> Iguana
อีโก้น่ะ
เอ๊ะหรือ crocodile เดี๋ยวดูก่อน
Crocodile มันหองโตน่ะ
ไม่ว่าอีกัวน่านะถ้าตาโตขนาดเนี้ยเนี่ยตอนเนี้ยอีกัวน่า อีกัวน่า crocodile ตาจะไม่โตขนาดนี้ โอเค อันนี้ดูหางสิ ดูหาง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 น้องปุญมั่นใจตัวไหน
มาเดี๋ยว
Snake เหรออ่ะ snake หางอยู่ไหน
เอาอยู่นี่
ไหนไหน เอาลากมาถูกต้อง ลากมาดิลากมาให้สุดดิลากมาให้สุด เออเอาตัวยีราฟยีราฟหางอยู่ไหนนะ
นี่ว่าพังอยู่นี่
ใช่เออ
ใช่
ใช่หรือเปล่า
ได้สิไม่ใช่ไม่ใช่
เอาไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่อะไร
เอาใหม่ เอาตัวที่มั่นใจก่อน อีกัวน่าหางอยู่ไหน สีเขียว green
นี่
ลากไป
มันแปะ
โอเค
ใช่ไหม
Monkey monkey หางอยู่ไหน monkey
ที่อยู่นี่
เอ้ย ไม่ใช่ นี่ก็ลากเร็ว อันนี้มัน lion ดูหัวดิสีเดียวกับขนเลย แป๊บนึง <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอ้โห
อะไร
ใจร้อน มาหาหาง
นะ
monkey อยู่ไหน วางก่อน
มันที่อยู่นี่
หาง ไหน ใช่เอามาละ monkey หางอยู่ไหน อยู่นี่
อย่าง อยู่นี่
อาลากมา นี่ตัวลายหาง lion ใช่ไหมเมื่อกี้ที่บอก
หาง ใช่
โอเคแล้วทีนี้แหละ
มันทีนี้
เหลือหางช้างกับหางยีราฟ
ดีวะ
หางยีราฟ อันไหนหางยีราฟ อันไหนหางช้าง
นี่
นี่หางอะไร
ดีวะ
เออ ยีราฟหางยาว อ่ะ คอก็ยาว หางก็ยาว อ่ะ
เป็นคอยาวเลยเหรอ
แล้วนี่หางช้างลากมาสุดท้าย เก่งมาก
ที่วัน
เก่งมาก
เขากระไดโอน่ะเขากระไดโอก่อน
ไปแผ่นหนึ่ง อ่ะ อันนี้ดูดิ สัตว์พวกนี้เขากินอะไรกันนะ
มันกินอันนี้อ่ะ
ใครกินกระดูก
มันกินหมา
เอ้ย หมากินกระดูก
กินกระดูก
แล้วใครกินปลา
ว่ามัน จริงมันชอบ ปลา
ใครกินปลา
แค่มันกินปลา
แคทกินปลา แล้วใครกินแครอท
แต่กินแครอท
แล้วใครกินกล้วย
คุณ
คุณกินกล้วยเหรอ
เรา
<laughs> เอ้ยแล้วใครกินกล้วย monkey กินกล้วย
ก็มันที่ ให้แบ่งด้วยกันไหม
อ๋อ แบ่งกับ monkey เหรอ monkey หนึ่งลูก ปุณหนึ่งลูก แล้วเหลืออีกลูกหนึ่งใครกินอ่ะ
น่ากิน
อ๋อ ให้แม่กินขอบคุณนะคะ อ่ะ ลากเส้นสิ อ่ะลากอันแรกเลย dog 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 กินอะไร เอากล้วยก่อนนะ เอากล้วยให้ใคร ให้ monkey เก่งมากอ่ะเอากระดูกให้ใคร
ดู แค่นี้
ให้คุณด้วยโอ้โหลากหางของคุณด้วย พอแล้ว
ให้แม่ด้วย
เอาให้แม่ด้วยโอ้โหลากกล้วยให้แม่ด้วย โอเคอ่ะกระดูกให้ใคร
ดูให้
ให้ใครเนี่ยให้ใคร
หมา
ให้หมาอ่ะลากไปให้หมา
ไม่ใช่ของเราคุณนะ
คุณไม่ต้องเอาหรอกกระดูกอ่ะปลาให้ใคร
ปลา ให้แมว
ลงเข้มๆเนี่ยกดแรงๆกดแรงๆเห็นไหม แครอทให้ใคร
ให้ กระต่าย
ลากเข้มๆกดแรงๆเนี่ยเห็นไหมกดแรงๆกดแรงๆมันชัดสีมันชัดพอคุณกดไม่แรงสีมันอ่อนมองไม่เห็น
ใช่นะ
นี่ไงเก่งมาก
ให้น้องปุญให้บัตรให้แม่
แบ่งกันเหรอเดี๋ยวแม่กดสีเข้มๆให้